เรียนดร.รัชดาพร มลิศรผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ท่านประธานในพิธีตามที่วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ได้กำหนดจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ผู้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยอย่างล้นพ้นในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลขอเรียนเชิญครับ สำหรับในปี 2567 นะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้ถวายเครื่องราชสักการะพานพุ่มเงินพุ่มทองเปิดกรวยกระทงดอกไม้และกล่าวถวายพระพรชัยมงคลตามลำดับขอเรียนเชิญครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางรัชดาภรณ์ มลิซ้อน ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงพสกนิกร ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญา และพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือพสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆ ได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาต นำผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ที่อยู่ในบริเวณพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัย พระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ พระราชหฤทัยชื่นบาน มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน พระเกียรติคุณขจรขจายแผ่ไพศาล สถิตเป็นมิ่งขวัญแก่พสกนิกรชาวไทย ตราบจิรัฐิติกาลเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
มโนและศิรปัง องค์พระผู้มีพระ วิเร เอ พบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล คุณพระคุณพระรักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอบันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสฤษ ดัง วังวฤหาฤทัย ดุจักถวายชัย ชัยโย สดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์พระฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระปันมีมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสงซ้อนส่องเมืองสว่างไสว ไทยทั่วไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจผู้ครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสงสองส่องเมืองสว่างไสว ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภัก
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสรานเพราะพระบารมี สิริกิติ์เกริกฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแส่สองส่องเมืองสว่างสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ